จะรวยหรือจนก็คนคือกัน ทำงานหนักอยู่สุกวัน สู้ด้วยกันกับแม่ย่อยหน่อยสองคน สวัสดีครับ โอ้ย ตอนเช้าๆ หัวลมหนาวพัดเย็นจ่อยๆ มาขุดมันคือเก่าละพี่น้องเอ้ย เบิ่งหัวมันแน่ โอ้ย เมื่อยหลาย ปากกะสะเม็นสั่นไปทั่วทีปทั่วแดน ร้องเพลงก็บ่ถืกคีย์ถืกทำนอง <laughs> เพลงแต่งเอง เบิ่งหัวมันไฮ่นี่ก็ แต่หัวยาวๆ พี่น้องเอ้ย คันบ่ใหญ่ เพราะมันบ่หลายเดือน ฟ้าวขุดฟ้าวอยากแล้ว ราคามันก็สิลงคู่มื้อคู่มื้อ มันละโอเคแท้ๆ ราคามันนี่ตกลงคู่มื้อคู่มื้อ ต้องฟ้าวก่นออกพี่น้องเอ้ย แปลงนี่ก็บ่หลายไร่ปานใดดอก 2 ไร่กว่านี่ล่ะ จ่อสันมันเข้าใกล้สิแล้วแล้วล่ะ แปลงม่วนนั่นก็ของพวกพี่น้อง ของน้องชายหล่า ของเขานี่หัวดีเพราะว่าใส่ปุ๋ยได้ ของผมก็หัวดีอยู่ดอก มันบ่ได้ฮ้ายได้ด่าคน <laughs> แต่ว่ามันก็หัวใหญ่แน่อยู่ดอกละวะ นี่ระยองเกรด 2 ก้านแดง ปลูกแปลงใดก็บ่ผิดหวัง มันสิใหญ่ไวแล้วก็หัวใหญ่ไวพร้อม ต้นบ่แตกง่า ขึ้นยอดเดียวๆ ครับ ปลูกง่าย คุ้มหญ้าไว อยากได้พันธุ์อยู่นี่ ว่าสิเอาแนวไว้อยู่ก็บ่ได้เอาดอก มันเอาไว้ตั้งหัวปีหลาย ส่วนฝนสิตกมันก็ปลูกบ่ได้ แห้งหมด ใผอยากได้เอาไว้ปลูกไฮ่นานี่ได้การเลยครับ นี่ลำมันพันธุ์นี่ หัวดี อายุสั้น ให้หัวใหญ่ไว นี่ครับ หัวมันก็ได้ หัวบ่ใหญ่แต่ว่ายาว ดก เบิ่งเอา เบิ่ง โอ้ย พู้นครับ ได้การอยู่ ความดกนี่ได้การ แต่ว่าบ่ใหญ่เพราะว่าอายุบ่ทันหลาย ดีคักขนาดเลย อากาศก็ได้ อากาศก็เป็นใจครับ อากาศดีคัก เป็นใจ เฮ็ดเวียกดีคัก อากาศแนวนี้ เฮ็ดเวียกเบิดมื้อก็บ่เมื่อยครับ อากาศเย็นนี่ โอ้ พอแล้วอยู่ พอแล้วอยู่ หัวมันก็ได้ ดีขนาดหัวมัน บ่ดีแต่ราคาละพี่น้อง ปีนี้ ราคาถืก ปีกายนี่ โอ้ย 3 บาท กายราคามัน 3 บาท ได้การคัก ปีนี้ 2 บาท 2 บาทก็ยังไคกว่าบ่ได้อยู่ดอก ครับ เอาบรรยากาศในสวนไร่สวนมันให้พี่น้องได้รับได้ชมกัน ตามบ้านไร่ปลายนาจั่งซี้ล่ะครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา ทำมาหากิน ชีวิตเกษตรกร ฝากกำลังใจให้ทุกท่านเด้อครับ ผู้สู้เวียกสู้งานหนักๆ ก็ได้ ให้กำลังใจเอฟซีทุกท่าน ผู้เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังแรงใจพ่อใหญ่พงษ์ผู้ทำคลิป ก็มีแต่คลิปบรรยากาศนำไร่นำสวนนี่แหละครับ ชีวิตแต่ละมื้อนี่บ่ได้ไปไส เข้าแต่ไร่ เข้าแต่สวน บ่สวนมันก็สวนยาง บ่สวนยางก็สวนอ้อย พี่น้องเอ้ย สวนอ้อยดีแนวหนึ่ง เพราะว่ามีทีมงานเฒ่าแก่เพิ่นเอารถตัดมา ให้เพิ่นตัดให้ มื้อใดล่ะสิมาฮอด ก็สิได้ไปเข้าเบิ่งสวนอ้อยคือเก่าล่ะครับ ยังว่าเร่งไฮ่มันแปลงนี่อยากให้มันแล้ว แล้วก่อนกำหนด ภายในกลางเดือนคาดว่าคือสิแล้ว สู้สองคนคู่มื้อคู่มื้อล่ะครับ กับแม่ใหญ่หน่อย บ่มีดอกลูกจ้าง นี่แหละ เป็นทั้งลูกจ้าง เป็นทั้งนายโตเอง เฮ็ดซุมื้อ รายได้บ่รั่วไหลพี่น้อง เงินไหลเข้ากระเป๋าแม่ใหญ่หน่อยคู่มื้อคู่มื้อ จักลาวไปเมี้ยนไว้ไส ลาวเสี่ยงดีคือหยังนี่ตั๊ว หาไสก็บ่เห็น เพราะว่าแกเป็นคนหาเงินเก่ง หาได้มื้อใดเมี้ยนไว้ เมี้ยนไว้ เงินในกระเป๋าผัวก็บ่ยังจักบาท ลาวหาเอาหมด <laughs> โอ้ อ้าวครับ จบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวสิทำงานก่อนบาดนี้ <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นก่อนลำมันตัดหัวมันให้แม่ใหญ่หน่อยก่อน ลาวโยนขึ้นหลายแล้ว เดี๋ยวลาวสิฮ้ายเด้ <laughs> เว้าใส่อัดแต่คลิปหลายลาวฮ้ายตั๊ว คันอัดโดนเกินเวลาหลายก็ได้ มัวแต่เว้าเวียกบ่เฮ็ดลาวว่า ครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ล่ะ ขอบคุณครับ